สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันนะคะ วันนี้ก็หิมะก็ตกนะคะ เยอะมากมายนะคะ ก็หัวไชเท้าก่อนเลยค่ะ เอาไว้ทำน้ำซุปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเนื้อนะคะ ติดมันนิดๆนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะบ้านนี้เราชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นหั่นหั่นไว้ก่อนนะ แล้วก็เนี่ยค่ะหัวหอมนะคะ เราก็จะเอาหัวหอมไว้ทำน้ำซุปด้วยนะคะ เนี่ยก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะ ไม่ต้องชิ้นเล็กนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็อ่าอันนี้จะเป็นอ่าขึ้นช่ายนะคะ ฝรั่งนะคะ เอาไว้ทำน้ำซุปเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามเกลอค่ะ ผักชีก็เป็นผักชีแห้งเหมือนเดิมนะคะ กระเทียม แล้วก็อันนี้ก็เม็ดพริกไทยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ โขลกค่ะ แล้วก็เราก็ทำน้ำสต๊อกนะคะ อันนี้ก็ใส่ผักเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราจะมาผัดเนื้อก่อนนะคะ กับสามเกลอนะ ผัดแบบไม่ต้องให้มันสุกมากนะคะ หลังจากที่ผัดเสร็จเราก็จะย้ายไปใส่ในหม้อความดันไอน้ำนะ หม้อเขาเรียกหม้อความดันไอน้ำหรือเปล่าที่มันทำแบบให้ตุ๋นให้ไวนะคะ นี่ก็เคล็ดลับความอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศนะคะเข้าไปนะคะ อันนี้สำหรับเป็นน้ำซุปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ย้ายจากจากที่เราผัดเนื้อนะคะ ไปตุ๋นในหม้อความดันไอน้ำใช่ป่ะ หม้อความดันไอน้ำแรงสูงนะคะ ตุ๋นเสร็จนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะ พุบๆๆๆเลยค่ะ ก็เราก็จะย้ายมาใส่ในหม้อน้ำซุปนะคะ ที่เราทำแยกเอาไว้นะคะ แล้วก็ต้มต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่พวกผักอะไรลงไปนะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ไซส์สองถุงเลยนะคะ เพราะว่าเด็กบ้านนี้ชอบกินลูกชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ผักก็ใส่เข้าไปนะคะ ตุ๋นต่อเลยนะคะ แล้วก็เราจะตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ เกดก็จะใส่แบบว่าพะโล้ผงพะโล้นิดนึงนะ แล้วก็ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร black อ่า sweet black soy sauce นะคะ เป็นซอสซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่เข้าไปไม่ต้องไม่กะนะว่ากี่ถ้วยตวงอะไรพวกนี้นะช้อนช้อนโต๊ะไม่นะคะ เกดเนี่ยค่ะ มือหนักค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ มันอร่อยเองนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ หยอดเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลนิดนะคะ เราไม่ปรุงเผ็ดในนี้นะคะ เราจะไปปรุงเผ็ดแยกที่หลังนะคะ เพราะบ้านเราก็กินเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงแยกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มต้มต้มจนให้สุกนะคะอ่าเสร็จ
All right, we get some beef noodle soup.
No. Dad, no. That's not for you.
Looks good.
Find find have some powder, have some water, please. Are you do?
Hiya, can't go in there.
A little garlic oil,
Me, I
dry chili,
No. Look at my,
chili vinegar.
Look at my, look at mine. Look.
I don't remember what this is called.
That's one yours.
Some bean sprouts, fish sauce.
Yep, uh, yep.
I need a little more chili paste.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
Thank you. Beef noodle.
Mm, my favorite.
อันนี้ก็ชามของเกดนะคะ ดูสิโอ้ยน่ากินน่ากินมากมายนะคะ เผ็ดนะ โอ้ยเนี่ยค่ะ เนื้อตุ๋นแบบว่าเปื่อยมากๆเลยนะคะ แบบอร่อยมากๆอ่ะมื้อนี้อืมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองค่ะ สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน